โอเคทีนี้ login ได้แล้วใช่ไหม เรามาต่อกัน เราไปดูฝั่ง เอ พี ไอ นิดนึง มีอะไรต้องแก้ไหม จริงๆต้องมีเพิ่มนิดนึงนะ เพิ่มเกี่ยวกับ cross site นะ เราต้องเปิดใช้งาน cross site เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราไม่เปิดใช้งาน ไอตัวเบราว์เซอร์มันก็จะยังจะแจ้งเตือนว่า error เกี่ยวกับ CORS อยู่นะบางที บางบางจังหวะที่เรายิง เอ พี ไอ บางเส้นอะไรเงี้ย เราต้องเซตให้มันด้วย ก็เซตอย่างนี้ใส่จุดจุดต่อ HTTP เนี่ยที่ไฟล์ security config นะแล้วก็มันจะมี CORS อยู่นี่ CORS ก็เรียกฟังก์ชัน with default เข้าไป โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะแก้ตรงนี้นิดหนึ่งนะ ตรง request matcher เราเนี่ย ตอนนี้เราบอกว่าถ้ามีการ request method post ไปที่เส้น staff แล้วมันก็จะ dot ต่อตรงนี้อีกว่า has role admin ก็คือจะยอมให้ admin เท่านั้นที่สามารถยิงเส้น post staff ได้ post staff คืออะไรก็คือการสร้างข้อมูลทีมงาน ถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่านอกเหนือจากนี้ก็คือยิงได้หมด โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มที่เราต้องการเพิ่มเราก็จะให้เฉพาะแอดมินเนี่ยยิงเท่านั้นในการ post put delete ใช่ไหม เพิ่มแก้ไขลบอ่ะทีนี้เราก็ copy เพิ่มมา ตรงนี้เดี๋ยวตรง dot has role เราเอาไปไว้บรรทัดเดียวกันแล้วกัน นี่นี่ copy เพิ่มมาปึ๊บปึ๊บนะ เราก็เปลี่ยนเป็น post put แล้วก็ delete ทีเนี้ยเดี๋ยวต้องดูตรง เอ พี ไอ ของเราเนี่ย ตรง staff นะไอ้ post เนี่ยมันมันจบที่ staff ใช่ไหมแต่ put เนี่ยมันจะมี slash id ด้วย แล้วก็ delete slash id ด้วยอ่าแต่ถ้าถ้าเขียนอย่างนั้นน่ะอย่าเขียนอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้นะเราต้องต่อไปด้วย slash แล้วก็ดอกจันสองตัว อย่างนี้ โอเค แล้วก็อ่ะไว้แค่นี้ก่อน เอ๊ะหรือเพิ่มไปอีกอันหนึ่งผมลองเพิ่มดีกว่า ผมจะบอกว่าข้อมูล get เฉยๆแล้วกันนะ เอ พี ไอ เส้น food ดึงข้อมูลอาหารหมาเนี่ย จะต้องให้ล็อกอินเท่านั้นถึงดึงได้ สมมตินะ แล้วก็ใส่ is authenticated เข้าไปอย่างนี้ อันนี้ลองให้ดูนะ แล้วลองกด เอฟ ห้า ถ้าเราไม่ล็อกอินจะเกิดอะไรขึ้น เราลองไปดูผ่านหน้าเว็บ กลับไปที่ตอนที่มันเรียก เอ พี ไอ food อ่าเห็นไหมมันจะเรียกไม่ได้เห็นไหมเนี่ยดูที่ network เส้น food มันจะขึ้นว่า access deny เห็นไหมไม่มีสิทธิ์เพียงพอมันก็จะไม่ขึ้นใช่ไหมอ่านี่ยิง logout แล้ว error ห้าร้อยเออมันบอกว่า JWT expire อ่ะ expire ได้มาเป็น ห้าร้อย นะ เราต้องแก้ เอ พี ไอ ผสมไปด้วยนะ เรื่อง logout เนี่ยอ่ะสมมติผมเอานี้ออก เรา refresh เรากลับไปที่หน้านี้ ต่อให้ยังไม่ได้ login เราก็ต้องเห็นใช่ไหมนี่ โอเค ได้นะ เข้าใจ ทีนี้เดี๋ยวผมแก้ validate token เราก่อน เราต้องแก้นะ ตรงนี้ JWT auth filter ของเราเนี่ยคลาสเนี้ยมันจะมีการเช็ค token blacklist แล้วก็เช็คว่า JWT ของเราเนี่ยยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าใช่ไหม ถ้าใช้งานไม่ได้แล้วมันจะเข้านี้แล้วก็ return เป็น false ทีนี้ผมจะเพิ่มนิดนึงให้มันจับได้หลายแบบนะ ให้มันจับว่าโทเค็นผิด หรือว่าโทเค็นหมดอายุอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาแก้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้มัน return เป็น boolean อยู่ใช่ไหม แต่ว่าเราจะแก้ไขให้มันเดี๋ยวเรา stop ก่อนเราจะแก้ไขให้มัน return เป็น property สอง ตัวนะ เดี๋ยวเราไปสร้างคลาสมาไปที่โมเดลแหละแล้วเราก็คลิกขวา แล้วก็ new java file แล้วก็ class เราจะตั้งชื่อคลาสนี้ response validate JWT ข้างในเนี่ยก็จะมี property สอง ตัวเป็น boolean นะ status แล้วก็เป็น string เป็นตัวแปร message ทีนี้เราก็เดี๋ยวเราสร้าง constructor กับ getter setter ให้มัน เดี๋ยวเราสร้างก็แบบนี้นะ นี่หรือเราคลิกขวา generate ก็ได้แต่ว่าคลิกขวา generate เนี่ยเราต้องระวังตัว status ให้ดี ถ้ามันเป็น boolean เนี่ยชื่อมันจะมันจะตั้งให้เป็นแบบ is นำหน้านะ เดี๋ยวเราลอง getter setter ดู เนี่ยเห็นไหมพอเราสร้างเนี่ย status เนี่ยมันจะเป็น is เห็นไหม is status กับ set status ชื่อฟังก์ชันแต่เราเปลี่ยนใหม่เป็น get status อย่างนี้แล้วกันนะ ทีนี้ไปที่ไฟล์ jwt utility java แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้มา ลบฟังก์ชันเดิมออกไปเลย เขียนใหม่เลยนี่ใช้นี้แทน ชื่อฟังก์ชันเดิมนะ แต่ว่า return เป็นคลาสที่เราสร้างมาเมื่อกี้อ่าแล้วก็ตอน cast เนี่ย เราจะ cast สาม แบบ ก็คือเราจะ cast เป็นอย่างนี้ เป็น type expire JWT exception เราก็จะจับได้ว่ามันเป็นโทเค็นหมดอายุนะ เราก็จะ return status เป็น false ไปเห็นไหมนี่แล้วก็อันนี้ signature ไม่ถูกต้องก็จะใช้เป็นอันนี้ ก็ return เป็น false ไป แล้วก็ exception ก็คือ token ไม่ถูกต้อง ก็จะใช้เป็น exception ธรรมดา ทีนี้มัน error อยู่เดี๋ยวเรา import ตัวนี้ที่บรรทัดที่ ยี่สิบ ใช้ตัวนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้เราก็ลบไปได้นะบรรทัดที่ สิบห้าอ่าหาย error แล้ว โอเค ทีนี้ตัวนี้เราก็น่าจะ error อยู่ JWT Authentication Filter เห็นไหม เรามาแก้นิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตรวจสอบค่าตรงนี้นะ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ return เป็น boolean แล้วมันเลย error ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปประกาศตัวแปรมันอ่ะเราคัดมาเลย เราประกาศตัวแปรมาเป็น class response validate ใช้ชื่อตัวแปรนี้นี่แยกมาแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ ถ้าเกิดว่ามันโทเค็นเรามัน valid ใช่ไหมเราก็จะทำการ sign in แล้วก็ set role แล้วก็ set authenticate ให้มันใช่ไหมบอกว่าเออเรา login เข้ามาสำเร็จแล้วนะ มันก็จะทำการ set ให้ เอ พี ไอ เรารู้ใช่ไหมทีเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราย้ายออกไปข้างนอกอ่ะเราลบ if ตรงนี้ออกก่อนนี่แล้วเราบรรทัดที่ หกสิบ เราก็พิมพ์ if ใหม่แล้วเราเปลี่ยนเป็น validate token dot get status ถ้าเกิดมันเป็น false อ่ะเราใส่ตกใจข้างหน้าก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเท่ากับเท่ากับ false อย่างนี้ก็ได้ ผมใช้ตกใจดีกว่า ถ้ามันไม่เป็น true ผมจะให้มัน return คำว่าตามนี้เลยเนี่ยที่มันได้ message ออกมาจะให้ return ออกไปเป็นแบบนี้ เราต้องเขียน code ประมาณนี้ เขียนอย่างนี้ใน if บรรทัดที่ หกสิบสอง เราเติม code ตัวนี้เข้าไปนี่ก็ตัวนี้ error เพราะว่าเราเลือกผิดนี่เราเปลี่ยนนี่เนาะเราจะให้มัน return กลับไปเป็นโค้ด สี่ศูนย์สาม ใช่ไหม แล้วก็ให้เป็น message ที่ได้จากตัวตัวนี้ get message เอามาแปะแทนนี่แล้วก็ต้อง flush มันด้วยถ้าไม่ flush บางทีมันมีปัญหานะ write เสร็จต้อง flush ทิ้ง แล้วก็ return เลยออกไปต้องมีนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเนี่ย มันไม่ return ออกไปใช่ไหม มันจะวิ่งเข้านี่ พอวิ่งเข้านี่มันจะยอมให้ผ่านไงอ่ามันก็จะไปเข้าไปถึง controller เราได้ เพราะเนี้ยมันคือด่านหน้าของ controller อ่าคิดซะว่าเป็นประตูบานแรก ตัวตัวเนี้ยจะฟิลเตอร์ให้เราก่อน JWT Authentication Filter เนี่ยดักให้เราก่อน แล้วพอผ่านไปได้ มันจะไปถูกฝั่ง controller ดักอีกทีหนึ่งถ้าเราไปเขียนอะไรดักตรงนี้นะ แต่ถ้ามันเรา return เลยมันจะไม่วิ่งเข้าถึง controller ถ้ายังไม่ถึงโค้ดนี้โอเคนะ เราก็เลยต้อง return ทีนี้ตรงนี้เราเพิ่มด้วย เพิ่ม flush เข้าไปที่ตรงนี้ด้วยอันนี้ในกรณีโทเค็นเราติดแบ็คลิสต์ไง เพราะว่าพอเราเขียน code ไว้ว่าถ้าเกิดเรา logout ใช่ไหม เราจะยัดลงไปที่แบ็คลิสต์นี่นี่โอเค ทีนี้ตรงนี้น่าจะได้แล้ว ทีนี้ไปดูว่า error ที่ไหนอีก ดูที่ problem ใช่ไหม อันนี้อันนี้เตือนเฉยๆอันนี้ที่ auth controller นะบรรทัดแรก นี่ error ตัวนี้ ตอนนี้เราก็ต้องแก้เพราะว่าเราเรียกฟังก์ชันเดียวกันใช่ไหมมัน return มาเป็น class นั่นแหละ มันไม่ได้ return boolean แหละ เราไปเพิ่มตัวแปรมาตัวนี้ response validate อย่างนี้ ก็ฟังก์ชันนี้ไป เรียกมา อย่างนี้ ทีนี้เราเอาตัวแปรนี้มาใช้แทน มันก็เช็คเป็นนี้ใช่ไหมตกใจแล้วก็ validate dot get status ถ้าเกิด status เป็น false ก็ return คำว่า refresh token ไม่ถูกต้องหรือหมดอายุ โอเค ไม่ error แล้ว auth controller ทีนี้เราไปดู problem เรามีอะไรเยอะแยะเลยนะ เรามาดูกัน ถ้าเราอยากแก้นะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ย อ่ะ เนี่ยเราไม่ได้ใช้ มันก็แจ้งเตือน เราก็ลบไปนะ อันไหนเราไม่ได้ใช้ ลบไป อ่ะอันนี้ไม่ได้ใช้ก็ลบไป อันนี้มันบอกว่า app base ขีด U R L มันบอกว่าเป็น property ที่ไม่รู้จัก อ่ะ อันนี้ในไฟล์นี้มันแจ้งเตือนเฉยมันเป็น property ที่เรา custom ขึ้นเองนะ ไอตัว V S Code มันก็ไม่รู้จักนะ ไม่เป็นไร ปล่อยไป มันไม่ได้เออเริ่มแค่เตือน พวกนี้มันเป็น config ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่ตอนจังหวะโทเค็นหมดอายุใช่ไหมตะกี้เรา test token หมดอายุ เราลอง run A P I อีกรอบ เปิดไฟล์สักไฟล์หนึ่งกด เอฟ ห้า ทีนี้เราลองไปที่ login อีกที นี่ login เข้าไปปุ๊บ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองรอให้มันหมดอายุ หนึ่ง นาทีสามสามมาดูแล้วกันอ่ะถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวผมลองกด logout นะ เอา redirect ออกก่อน โอเคแล้วก็ logout มันก็จะขึ้นเป็น สี่ศูนย์สาม อ่ะ นี่ได้ response กลับมานะ ได้เป็น result เป็น false แล้วก็บอกว่า token expire เห็นไหม ทีนี้เราไปดูโค้ดนี่ อันนี้เช็คว่าถ้าโอเคก็จะทำการอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น สี่ศูนย์สาม ก็จะทำอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ สี่ศูนย์สาม ก็จะให้ alert ผิดข้อผิดพลาดบางอย่างนี้ด้วยนะ โอเค ทีนี้เราไปดูที่ local storage เราก็ถูกลบเห็นไหม แสดง อ่ะ ไม่ใช่ ตรงนี้ถูกลบ แสดงว่าของเราใช้งานได้ปกตินะ แต่ว่า refresh token เนี่ย จริงๆ มันควรจะถูกลบไปด้วยนะ ถ้าเรากดปุ่ม logout แล้วอ่ะ เพราะเรามีการเรียก A P I logout ใช่ไหม เรามาดูกันทำไมมันไม่ถูกลบ ไปดูที่ logout นี่ logout ต้องมีการส่ง bearer มาด้วย โอเค ก็มีการส่งเข้ามา มีการเซตถูกแล้วนี่ โทเค็นไม่ถูกลบแฮะแต่จริงๆ แล้วถูกลบไม่ถูกลบมันก็ไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วโทเค็นมัน expire มันก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวเราลองล็อกอินใหม่แล้วกัน นี่ก็จะได้ตัวใหม่มาใช่ไหมก็ logout อ่ะ ได้นะ พอเราใส่ redirect ไปเลยโอเค ลบแล้ว ทีนี้ทำงานได้ถูกต้อง ทีนี้เราไปต่อกันที่หน้าทีมแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเขียนโค้ดหน้าทีมต่อ login อ่า ทีนี้พอเข้ามาเนี่ย เราก็จะต้องแสดงข้อมูล staff ในตาราง เราเขียน html ไว้แล้ว แล้วเราเขียน javascript ก่อน อ่า ทีนี้เราก็เหมือนเดิมนะ document add event listener นะ เราก็จะบอกว่าเมื่อ DOM โหลดเสร็จให้ทำอะไร เราก็ให้ทำฟังก์ชันนี้เดี๋ยวเราลอง test alert ดูซิได้ผลไหมอ่ะ alert นะ โอเค ทีนี้เมื่อ DOM โหลดเสร็จเราก็ต้องดึงข้อมูลทีม staff ใช่ไหม เราอาจจะตั้งฟังก์ชันไว้สร้างฟังก์ชันชื่อ load data แล้วเราจะรับเพจเข้ามาเหมือนเดิม เราใช้ await พอเป็น await หน้าฟังก์ชันเราก็ต้องเป็น async ไว้ก่อนอืมนี้ใส่ตัวแปร response โอเค แล้วก็ แล้วก็เช็คว่าถ้าเกิด response ok เป็น สองร้อย และ json data result เป็น true ให้ทำการ gen table อ่าทีนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว call A P I ก่อน ผมสร้างตัวแปรนี้มา นี่ แล้วก็เก็บค่านี้เนาะ base A P I U R L เนี่ยเราสร้างไว้ที่ backoffice.js อยู่แล้ว ถูกไหม สร้างไว้ตรงนี้ ทีเนี้ยไอตัว html ทีมเราเนี่ยมีการโหลด back office ก่อนที่จะโหลด theme.js ด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ตัวแปรที่อยู่ในไฟล์นี้ได้เลยอ่ะเราไม่ต้องไปสร้างใหม่นะจะวิ่งมา ทีนี้ตัวแปรเพจเราก็จากตัวนี้แล้วก็ page size เรายังไม่มีใช่ไหมแล้วก็ sort direction แล้วก็ sort by ยังไม่มี เดี๋ยวเราสร้างมาสร้างไว้ข้างบนสุดเลยนี่จะเอา page size สักสาม item ต่อเพจนะ แล้วก็จะเรียงจากน้อยไปมาก แล้วก็จะเรียงด้วยคอลัมน์ default คือ ไอ ดี นะลองยิงดูโอเคตอนนี้ตอนยิงเนี่ยเราจะใส่ credential include ให้มันด้วยนะ เราก็เลยต้องใส่ comma แล้วก็ object ทีนี้ต้องบอก method ด้วย method เป็น get แล้วก็ credential เป็น include นี่อ่าถ้ายิงสำเร็จก็ลอง log ออกมา ดูซิมันได้เป็นอะไร อ่า ยิงไม่สำเร็จหรือเปล่านี้อ๋อ ยังไม่ได้เรียกไง ลืม load data page หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวสร้างตัวแปรมาเก็บ current page ด้วย เอา current page แล้วก็ current search เลยแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวเราต้อง search ตรงนี้ด้วยใช่ไหม เราต้องเก็บ แล้วก็ทีนี้ตรงจังหวะเรียก A P I ตรงนี้นะ ผมจะ try catch ไว้ ถ้า catch ก็ให้มัน log คำว่าดึงข้อมูลไม่สำเร็จ ก็ให้ alert ด้วยโอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าดึงแล้วมี Data ใช่ไหมเอาวอแหวนมาไง อ๋อ นี่ error นี่ได้ Data กลับมา เราก็จะ gen table แล้วก็ gen paging ใช้ code นี้ที่เราเคยเขียนเขียนไปแหละ ไปวางต่อที่บรรทัด สามสิบเจ็ด นะ นี่ บรรทัด สามสิบเจ็ด ฟังก์ชัน render page ก็ไป copy มาจากไอตัวพวกที่เราทำไว้รอบที่แล้วครับ ได้อยู่ หรือไม่ก็ copy จากผมไปเลย โค้ดเดียวกันนะ แล้วก็พอ render paging เสร็จใช่ไหม ก็จะมี render table ก็จะเขียนแบบนี้ ก็จะไปดึง table body มาจาก html ใช่ไหม ตัวนี้ แล้วเราจะเพิ่ม row เข้าไปใน table body นี่ th t body เห็นไหมเนี่ยเราก็ปรับให้มันเป็น null ก่อนนั้นแรก เราก็เช็คนะ ถ้า data ไม่มีเลย ก็จะให้มันแสดงคำว่าไม่พบข้อมูล อ่า แล้วก็ใส่ colspan เป็น หก colspan คืออะไร เดี๋ยวผมลองให้ดู เป็น data แบบไม่มี data เดี๋ยวลอง render ก่อน render table แล้วเราใส่เป็น data เป็น array เปล่าๆอย่างนี้นะ นี่มันก็จะเป็นคำว่าไม่พบข้อมูลใช่ไหม colspan หก ก็คือมันจะเป็นคอลัมน์เดียวเลย คือตั้งต้นมันมี หก คอลัมน์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราก็เลยต้อง colspan หก อ่ะเดี๋ยวเราลองไม่ colspan ดูจะเกิดอะไรขึ้น colspan นี่ไม่แน่ใจว่าเคยสอนไปยังนะนี่ colspan หนึ่งเห็นไหมมันก็จะมันก็จะอยู่แค่คอลัมน์หนึ่งที่เราเพิ่มเข้าไปมีแค่หนึ่งคอลัมน์ colspan หก ก็คือแบบให้มันเป็นคอลัมน์เดียวอย่างเงี้ยเออแต่ว่าทับไป หก ช่องอ่ะเออประมาณนั้นนะอธิบายยังไงดีเห็นภาพโอเคทีนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลก็จะเอาข้อมูลมาสร้างใช่ไหมเหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำข้อมูลก็ดึงจาก JSON data dot data แล้วก็ dot items โอเคแล้วก็ render pagination ใส่ total page total page ก็ถูกเก็บไว้ที่ตัวแปร JSON data dot total page แล้วก็ current page ก็เหมือนกัน JSON data dot มันต้อง dot data อีกอันหนึ่งนะลืมนะ current page เหมือนกัน โอเคนี่เห็นไหมได้เลยอ่ะอันนี้มีข้อมูลอยู่ สาม คนนะ ก็เลยมี หนึ่ง หน้านะ ทีนี้เดี๋ยวลองเอาสัก สอง คนสิเนี่ยสองคนก็มี สอง หน้าอย่างนี้ใช้งานได้แล้ว โอเค ปรับเป็น สามเหมือนเดิมก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำพวก order by กันก่อนนี่เวลาเราคลิกเนี่ย มันก็จะเรียงตามที่เราต้องการนะ อ่ะโอเค ก่อนที่จะ order by เดี๋ยวเรามาทำ search ก่อนดีกว่า